700,000
Tell me, do you dream?
เทคที่3ไอ้เหี้ยนี่รอบสุดท้ายแล้วไอ้สัตว์มา มึงโดนกูตบแน่รอบนี้ โอเคมาเดี๋ยวมาแจก ไม่เรียกว่าแจกเรียกว่าใส่เป็น วิทยาทานไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าที่ผมมีมันยังไม่ใช่อุปกรณ์ที่ดีที่สุดนะ ก็คือ SCAR ผมนะครับ ใส่มาเป็น Shrapnel นะครับ เวลาเรายิงโดนจุดอ่อนเราจะได้รีกระสุนกลับมา 1 นัดนะ โดย off long ก็จะเป็น crit damage บวก 15 นะครับ ส่วนของแต่งนะ อ๋อ เดี๋ยวดูของแต่งเลย ของแต่งก็ใส่เป็น Muzzle Hammer Compensator นะครับ บวก Accuracy กับบวก Stability นะครับ Optic ก็ใส่มาเป็นTactical Holographic Sight นะครับ ทั่วไปปกติเลยนะ ก็ได้ซูมนะครับขั้น 2 แล้วก็ Aiming Speed บวก 7 Mobility บวก 13 Stability บวก 7 Tactic นะครับ ใส่มาเป็นเลเซอร์นะครับ Stability Compact Infrared Indicator Stability บวก 16 นะครับ Aiming Speed บวก 8 Magazine ใส่มาเป็น magazine สีทองเลยนะครับ เพราะว่าการเล่นของผมคือ เน้นกระสุนเยอะ แล้วก็ยิงแบบให้มันกระสุนมัน refill เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เรา test เป็นกระสุนสีฟ้าก็พอแล้วมั้ง เอาเป็นกระสุนสีฟ้าแล้วกันนะ ก็นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วน บูปินที่ผมใส่นะครับ เป็น Heavy Style Magazine บวกเพิ่มขึ้นมา 75 นะครับ แต่ว่าจะเสีย Reload Speed ไป 30% ก็มันก็ไม่ได้ช้าอะไรขนาดนั้นนะ แต่ถ้าเทียบกับการยิงไปแล้วมีโอกาสรีกระสุนที่แบบเพิ่มมากขึ้นผมเลยเลือกเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ออฟลองก็เป็น Weak Spot Damage อะไรอย่างเงี้ยทั่วไปเลยนะครับ เดี๋ยวชักแม็กกัน โอเคสำหรับเจ้า SCAR ตัวนี้นะครับ มันต้องเล่นคู่กับหน้าไม้เนาะ หน้าไม้ก็คือคุณสมบัติมันก็คือเวลาที่เรายิงจุดอ่อนนะครับ จะทำให้ติดสถานะ bullseye ที่เป้าหมายที่เรายิงใส่เข้าไปนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ เราเอา SCAR มายิงซ้ำนะครับ โอกาสที่เราจะได้ crit rate มันเพิ่มขึ้น 30% นะครับ โดยไอ้ bullseye เนี่ยมันติด10 วิถึง 15 วิเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ไม่ชัวร์นะ แต่ก็ประมาณนี้แหละ ไม่ผิดไปจากนี้แน่นอนนะครับ ต่อไปเซตที่ผมใส่นะครับ ก็จะเป็น Barrett นะครับ เป็นหมวกของ Barrett นะ เป็นหมวก Key Armor ที่สามารถใส่ได้แค่ชิ้นเดียวแบบเพียวๆมานะครับ แค่นี้นะ คือผมมีแค่นี้ แล้วก็เซตนะครับ เซต Lone Wolf ก็มีหน้ากาก มีเสื้อ มีกางเกงนะครับ ใส่มาเป็น 3 อันนะครับ เซต Lone Wolf นะครับ มันจะเพิ่ม Magazine Capacity 10% นะครับ ถ้าเราใส่ชิ้นเดียวนะ เราใส่ 2 ชิ้นนะครับ crit rate เราเพิ่ม 5% นะ ใส่ 3 ชิ้นเราจะได้ stack ของ Shadow โลนนะครับ ทุกๆ 2 ครั้งที่เรายิงติดคีเราจะได้ crit damage 6% 30 วินะครับ โดย stack ได้ถึง 8 stack ประมาณนั้น และอีก 2 เซต อีก 2 ชิ้นนะครับ ผมใส่เป็นเซต Falcon นะ เซตนี้ก็จะได้เป็น crit damage บวก 12 นะครับ แล้วก็เวลาเรา กลิ้งนะครับ stamina ลดน้อยลง 20% เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูของที่เขาเรียกว่า mod นะครับ ผมจะขออนุญาตเรียกเป็น perk แทนนะ perk แรกนะครับที่ผมใส่ในบาเล่เบเล่ของผมนะครับ ก็คือไม่สามารถทำ damage จุดอ่อนได้นะครับ แต่ว่าจะได้ crit rate มาอีก 10% กับ crit damage 30% เป็นตัวนี้นะครับ อันที่2นะครับ Lone Wolf Mask หน้ากากผมใช้เป็นExplosive Shrapnel นะครับ จริงๆสีทองดีกว่านี้นะ แต่ผมมีดีสุดแค่นี้นะครับ ต่อไปนะครับ เสื้อเนี่ยมันบอกว่าเวลาที่เราไม่ได้ต่อสู้นะครับ เราจะได้1 stack ที่จะช่วยให้เรา ถึกขึ้นนะครับ ทุกครั้งที่เราไม่ได้ต่อสู้เนี่ย 5 วิเราจะได้1 stack แล้วก็เราจะสามารถสะสมได้สูงสุดถึง 5 ครั้งนะครับ แล้วพอเราไปต่อสู้นะ ทุกครั้งที่เราโดน damage นะครับ ทุก 5 damage เราจะได้โล่ 8% 3 วิ ประมาณนี้ ไม่ชัวร์แต่ผมคิดว่าไม่ผิดไปจากนี้คือที่ไม่ใส่อย่างอื่นเพราะว่าผม มีดีแค่นี้นะครับ ต่อไปกางเกงนะครับ กางเกงผมใส่มาเป็น Weapon Damage บวก 5% Weapon Damage บวก 5% ทุกกระสุนครบ 5 นัดนะครับ หลังจากที่เรายิงไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะได้รับ damage ทุก 5 นัดเนี่ย เราจะได้ damage เพิ่ม 5% แล้วมันก็จะบวกกับการที่เวลาเรายิงไปใช่ไหม เราก็ได้กระสุนกลับคืนมาเนาะ damage มันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเราโชคดีได้รับกระสุนกลับมาเยอะมากเท่าไหร่ damage เราก็จะแบบวิ่งไปได้เรื่อยๆ วิ่งไปได้เรื่อยๆเลย ถุงมือนะครับ ผมใส่เป็น crit rate บวก 10 นะครับ crit damage บวก 15 ออฟลองผมได้มาเป็น crit damage บวก 15 นะ สีทองเลยนะ อันนี้ตีบวกเองนะครับ ตีบวกเอง ต่อไปนะครับ รองเท้า Falcon ผมใส่มาเป็นหลังจากที่ฆ่าได้ 2 ตัวนะครับ จะ refill กระสุนให้ 100% ก็คือฆ่ามอน 2 ตัวนะครับ กระสุนจะรีให้เต็ม max เลย ก็คือไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ว่ามีดีสุดคือแค่นี้นะครับ จริงๆผมเคยใส่อันเนี้ย ใส่ไปแต่ว่ามันไม่มันไง เราฆ่ามอน 2 ตัวแล้วเรา refill กระสุนเรื่อยๆนี่แหละ ของแท้มันจริง ทีนี้มีอะไรเพิ่มเติมที่เราต้องดูไหมถ้าเป็น stat นี้นะครับ ก็คือมันยังไปไม่สุดเท่าไหร่หรอก crit rate ผมก็แค่ 25% นะครับ crit damage 87% ผมเห็นของคนอื่นก็โหดๆกว่านี้ทั้งนั้น แต่ว่าเราก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ เรามาอัปเดตตัวละครกันเฉยๆ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าวิธีการเล่นของผมเป็นยังไง อ๋อ เดี๋ยวมีเสริมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือหมา เดี๋ยวมาดูหมากัน หมาของผมนะครับ เวลาที่เราใช้หมาเนี่ย damage เราจะเพิ่มมากขึ้นนะ เวลาที่เราใช้มันเราจะ damage เพิ่มขึ้นอีก 32% เลยนะ แรงขึ้นเยอะเลยนะ มาวิธีการต่อสู้ของผมก็จะคือ test กันแค่แม็กเดียวนะ ต้องบอกว่าปืน SCAR มันก็อาศัยดวงอยู่เหมือนกันนะครับ คิเยอะคิมาก แล้วก็ยิงเข้าจุดอ่อนอะไรอย่างเงี้ย ซัดอันนี้เข้าไปที่จุดอ่อน ปึ้ง แล้วก็เอา SCAR มายิง แล้วผมก็จะปามีด ปึ๊บ แล้วผมก็เอา SCAR มายิงอีกรอบ 450,000 นะ รอบนี้ อ๋อ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับว่าผมใส่อันนี้ประมาณนี้นะครับ จะมี Auto Machine Weapon นะครับ ถ้าเราใช้ SMG หรือว่า Rifle หรือว่า MMG จะได้ damage เพิ่มขึ้น 20% อันนี้คือหลังจากที่เราใช้ Tactic Item นะครับ ก็คือพวกมีดพวกระเบิดอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก 25% อันนี้ก็คือเวลาที่เราใช้ Deviant นะครับ 50% เพิ่ม damage ต่อไปอันนี้เป็นยา cooldown ไวขึ้นนะครับ อันนี้เป็น Weapon Damage บวก 15 หลังจากที่เราสับปืน ซึ่งมันก็จะไปประชันกับจังหวะที่เราเอาหน้าไม้ออกมายิง แล้วเราก็สับออกมาเอา SCAR มายิงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นถ้าโจมตีโดนจุดอ่อนนะครับ จะทำให้คุณสมบัติของเบลแล้วก็ Shrapnel นะครับ effect damage เพิ่มขึ้น 25% 3 วินาทีนะ ต่อไปก็เป็นอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ามันคืออะไร เนี่ยแปลไม่ออกนะครับ อันนี้แปลไม่ออกจริงๆ แล้วก็อันนี้ก็คือหลังจากที่เราฆ่าได้นะครับ เราจะได้รับ damage 25% แล้วก็ Shrapnel คิบวก 35% 15 วิอะไรประมาณนี้นะ ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ แต่จะพยายามอธิบายให้เข้าใจแบบ เข้าใจง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ย โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูรอบนี้นะครับ รอบนี้คือจะปล่อยหมาออกไปด้วยนะ ก็ขั้นแรกเราก็ต้องชักแม็ก ผมยิง ปึ้ง ยิง ปั๊บ ปล่อย ปึ๊บ เรียกหมา โป๊ะ ยิง 650,000 มียิงพลาดอยู่ด้วยนะเมื่อกี้ แรงมากนะครับ 650,000 นะ อันนี้แถมเป็นกระสุนสีฟ้าด้วยนะครับ ถ้าใช้กระสุนสีที่ดีกว่านี้มันก็จะแรงกว่านี้ไปอีกนะ <laughs> อันนี้ขนาดผมใส่ของแต่งมั่วๆนะเนี่ย เอ้ย มันยังขนาดนี้เลยเหรอ แต่ต้องบอกนะครับว่า SCAR ผมเป็น2ดาวนะ แต่2ดาวมันไม่เกี่ยวแล้วครับ มันอยู่ที่ mod กับของแต่ง อันนี้ SCAR ผม2ดาวนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ่ะ มา เดี๋ยวมาอีกรอบนึงนะครับ คือ ยิงอันนี้ สับปืนมาเปลี่ยน แล้วก็หมา เรียกหมาออกมา แล้วก็ยิง 700,000 มันก็แรงของมันจริงๆแหละ ไป คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม โอเค ไว้เจอกัน